เมื่อวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้มีการจัดค่ายครอบครัวสัมพันธ์ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ายประจำปีที่ชาวชีวิตสุขสันต์จากทุกที่ทุกแห่งได้มาเฉลิมฉลองร่วมกัน ในหัวข้อ ชัยชนะในพระคริสต์ ณ อาคารคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น สุขสันต์เต็มที่ทุกวันกับการนมัสการพระเจ้า
ด้วยเสียงเนียงของพระคัมภีร์ที่มีชีวิตอยู่ และคนที่ร่วมกับ
และค่ายครั้งนี้เราได้รับสิทธิพิเศษอย่างยิ่งจากท่านอาจารย์ดอกเตอร์มัทธิว คูรูวิลล่า นักเทศนาประกาศชื่อก้องโลก ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรพิเศษอีกครั้ง ด้วยฤทธิ์เดชแห่งพระวจนะที่ทำให้เราเข้าใจและลึกซึ้งในชัยชนะในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง วาไรตี้สิบบาท มหกรรมแห่งการเป็นพระพรต่อกันและกัน
การช่วยเหลือมนุษย์ให้ได้รับชัยชนะ ให้มีชีวิตนิรันดร์ มีชีวิตที่ไม่ตาย วิธีของพระเจ้าก็คือเปลี่ยน กายของมนุษย์สมัย กายเดิมเป็นเนื้อหนังมารซาตานโจมตีได้ แต่กายใหม่นั้นเป็นร่างกายที่มารแตะต้องไม่ได้ทำให้มนุษย์นั้นไม่ต้องตาย อีกหน่อยก็เราจะไม่มีร่างกายที่เอาไปรับใช้พระเจ้าแล้ว เราจะไม่มีร่างกายที่จะไปประกาศไปพูด กายใหม่ของเราไม่ต้องพูดแล้วเสวยสุขอย่างเดียว แต่กายตอนนี้เรามีเราจึงต้องฉวยโอกาส เพราะว่าทุกวันนี้เป็นกาลที่ชั่ว ถ้าเราปล่อยเวลานี้ไปเราหมกมุ่นอยู่กับกิจการของโลกนี้มากเกินไป ก็เท่ากับว่าเราปล่อยให้มารน่ะมาแย่งชิงเวลาของเราไป
When you believe,
เมื่อคุณเชื่อ
you are child of God.
คุณก็เป็นลูกของพระเจ้า
When you are baptized,
เมื่อคุณบัพติศมา
you are heir of God.
คุณก็เป็นทายาทของพระเจ้าเป็นทายาท
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
All the blessing is mine.
ดังนั้นพระพรต่างๆนานาก็เป็นของทายาทหมดแหละ
I will increase and never decrease.
พี่น้องครับเราจะเจริญขึ้นไม่ตกต่ำลงฮาเลลูยา
Hallelujah. You are not flying by your power.
คุณไม่ได้บินด้วยพลังของคุณเอง
You are in the flight,
แต่ว่าคุณอยู่นั่งเครื่องบินก็กำลังบินอยู่
which has the power to fly.
เพราะว่ามันมีพลังเครื่องบินมันมีพลังและทำให้เราบินได้
Same way,
แบบเดียวกัน
you are in Christ.
เมื่อคุณอยู่ในพระคริสต์
With Christ, nothing is impossible.
พี่น้องโดยในพระคริสต์นั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นไปไม่ได้ฮาเลลูยา
Hallelujah. Jesus, please help me. Jesus will say, please help me. Go.
นะครับคุณมาร้องขอพระเยซูพระองค์เจ้าข้าพระเยซูช่วยลูกด้วยพระองค์หันมาบอกว่าเจ้านั่นแหละช่วยเราออกไปเลยสนะเทศนาสั่งสอนเป็นพยานเรื่องเราไปบอกเขา ฮาเลลูยามัน
Hallelujah. Jesus is not powerful in the seen world.
พี่น้องที่รักในโลกที่ตามองเห็นพระเยซูไม่มีอำนาจอะไรเลย
You are powerful
พอพระเยซูมอบอำนาจให้กับคุณแล้วคุณมีอำนาจ
because the name of Jesus is given to you.
และพระองค์ทรงประทานสิทธิอำนาจให้แก่คุณโดยพระนามของพระองค์แล้ว
Then why are you waiting?
ทำไมคุณอยู่เฉยๆ
Take victory over your circumstance in Christ.
ทำการทำชัยชนะในพระเยซูเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคุณจะมีชัยชนะ
Hallelujah!
แล้วพบกันใหม่ สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ ในค่ายฟื้นฟู สองพันยี่สิบสี่ ค่ำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ร่วมใจมาแสวงหาพระเจ้า รับการเจิมพิเศษในอธิษฐานยามดึก ประจำเดือนพฤษภาคม เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ